สวัสดีค่ะ Cook with Wanida นะคะ วันนี้จะยำปลาหมึกสดนะคะ จะทำปลาหมึกยำให้ดู เราจะใช้ปลาหมึกกล้วยนะคะ อันนี้คือปลาหมึกแช่แข็งนะคะ เราจะแล่ให้ดูนะคะ จะเอ่อ เราจะบั้ง ขณะที่เราแล่เราจะต้มน้ำไว้นะคะ เราจะบั้งให้มันสวยงามน่ากินนะคะ มีดคมๆนะคะ ถึงจะ หั่นดีนะคะ ทำประมาณนี้แล้วก็ หั่นพอดีคำ หั่นพอดีคำที่เราจะกินนะคะ เราแล้วเราก็จะเอาไปลวกนะคะ เราหั่นให้หมดนะคะ จะบ้างเล็กบ้างใหญ่แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความขยัน ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วเราจะเอาปลาหมึกที่เราหั่นไว้ลงลวกนะคะ ลวกแค่พอสุกนะคะ ลวกแค่พอสุก ไอสบายเมนูเต็น ลวกประมาณสองนาทีพอน้ำเดือดๆนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาไปแช่น้ำเย็นนะคะ นี่คือน้ำเย็นที่เราเปิดใหม่ๆนะคะ เราจะแช่น้ำเย็นให้มัน ให้มันหยุดการอ่า หยุดการให้มันหยุดความร้อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาไป แช่ตู้เย็นไว้นะคะ ประมาณอ่า ห้าถึงสิบนาทีนะคะ ช่วงที่เราอ่าลวกปลาหมึกเข้าตู้เย็นแช่ตู้เย็นไว้เพื่อให้มันกรอบนะคะ เราจะมาทำน้ำจิ้มเอ่อน้ำยำนะคะ เราจะใส่พริกกับกระเทียมนะคะ แล้วแต่ชอบเผ็ดนะคะ ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่ชอบเผ็ด เราจะตำ ตำหยาบๆนะคะเนาะครกเล็ก กระเด็นกระดอน มินิครก ประมาณนี้นะคะ หยาบๆก็พอ ทีนี้เราจะใส่น้ำตาลปี๊บ ลงไปนะคะ ใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ ถึงจะอร่อย ไม่มีไม่มีจริงใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ไม่เน้นหวานประมาณ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะพอ นะคะส่วนประกอบน้ำจิ้ม เออน้ำยำนะคะ เราตำพริกเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่อ่าน้ำมะนาวกับน้ำปลานะคะ เราใส่น้ำน้ำปลาลงไปแล้วก็ น้ำมะนาวนี่ต้องตวงเพราะว่า น้ำมันเยอะ ชูรสนี่แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ จะใส่ซอสพริกนะคะ ชิลลี่ซอสนะคะ อันนี้เพิ่มรสชาติทำให้น้ำยำมีสีสันสีแดงสวยแล้วก็หอมนะคะ บางคนเขาจะใส่เค็ทชัพ หรือซอสมะเขือเทศ แต่ฉันจะใส่ ซอสพริกนะคะ มันจะต่างกันนิดๆ เค็ทชัพมันจะหวานนะคะ อันนี้มันไม่ค่อยหวาน อร่อยนะคะ เพิ่มเพิ่มเพิ่มซอสพริกมันจะหอมขึ้นมานะคะ ทีนี้เราก็จะเอาไปยำนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เครื่องที่เราเตรียมไว้ครบเสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ มีหมึก หมึกที่เราแช่ตู้เย็นไว้แล้ว หอมใหญ่มะเขือเทศแล้วก็ อะไรนะ คื่นช่าย น้ำยำนะคะ ทีนี้เราก็จะมายำกัน เราจะเอา ปลาหมึก หอมมะเขือเทศลงก่อนนะคะ ผักผักใส่สุดท้ายนะคะ เอาน้ำยำเทลงเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เสิร์ฟ เป็นกับแกล้มหรือกินเล่นๆก็ได้นะคะยำปลาหมึก ค่ะก็อย่าลืมเอาไปลองทำกินนะคะ อร่อยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ